ท่านครับกองกำลังข้าศึกใกล้เข้ามาแล้วครับจำนวนกว่า200 คนเราต้องยิงสู้ เราต้องยิงฝ่าไปที่จุดนัดพบแล้วโลฮัสล่ะ เดี๋ยวยมบาลรับช่วงต่อก็ดีนะนิโคไล เราอยู่ในสลัมถูกล้อมโดยกองกำลังในพื้นที่เอาฮอมารับเราทีที่ตลาดได้ยินไหมเปลี่ยน รับทราบแล้วสหายผมกำลังไปทุกคนเตรียมพร้อม lock and load เว้ยลุยโอเคกล็อก18 UMP 45พร้อมครับผม ฝ่าดงตีนจัดไปเลย หงายท้อง เราต้องรีบไปที่ฮอ มุ่งผ่านประตูรั้วในตลาดไปเว้ย contact ทหารราบบนดาดฟ้าเคลื่อนที่เร็วจากทิศใต้ แทงโก้มาทาง5 นาฬิกา สอยก่อนเลยแม่งมารอบทิศนะครับยัดซองใหม่จุด45 ACP เจาะเกาะเจาะกำแพง สอยตัวข้างบนก่อนเลย เดี๋ยวมันยิงเพื่อนเรานี่นะมึงเรียบร้อยยัดแม็กใหม่กระสุนหมดอย่างรวดเร็ว จุได้น้อยจริง สอยถังเคลียร์หลังกำบังบนดาดฟ้าหมอบอยู่ก็ตายซะ ข้างบนกูเห็นนะเว้ยอย่ามาเนียนตาวิเศษเห็นนะเปลี่ยนซองใหม่ หมึกหมดโคตรเร็ว ขว้างลูกเกี้ยงล่อเป้าฝั่งขวาแล้วเก็บฝั่งซ้ายต่อไป ไถซ้ายให้เคลียร์นะครับเพื่อนเราจะได้ทำงานง่ายๆ โอเคย้าย cover ตามซบตามซบ ดูสัญญาณผู้นำทีม คุมกันเขาให้ดี มึงละกัน ยิงหยอดหยอด headshot ไปหนึ่งตัว 12 นาฬิกา AI มันจะคอยบอกเราตลอดนะครับว่าข้าศึกมาทางไหนไต่บันไดลิงยิงเงาดาก part ที่แล้วเราไล่เขานะครับ part นี้เรากลายเป็นผู้ถูกไล่ล่าซะเองละ ต้องฝ่าดงตีนไปให้ได้ เฮ้ยเห็นละ ทหารออกจากกระท่อมด้านซ้ายกูเก็บก่อนมึงบอกอีกอาวุธหนักจากทิศใต้ฆ่ามันยิงยัดห้องคนขับเรียบร้อยครับผม หมดยังอาวุธหนักอีกคันหนึ่งจัดการซะลูกเกี้ยงนำไปก่อนคนปืนตายคนละขับตายดันฝ่าไปถึงจุดรับตัวไปไปไปรอดูรถระเบิดปึ้มโอ้ยยังกับหนังไมเคิลเบย์ ในที่นี้มีแต่ไมเคิลเบย์ริฟเฟอร์เอาไปแทนก่อน โอเคขวาเคลียร์ซ้ายไม่เคลียร์ ยิงดักหน้าแม่งตายหาให้หมดต่อแถวมาตายข้างบนเฮ้ยเปลี่ยนแม็กเชียร์รอดตัวหนึ่ง เก็บงานซะ ข้างหน้าไม่มีอะไรโอเค เคลียร์ซอยด้านล่าง1 2 3ล่วงหมด หลังกระบังเคลียร์เปลี่ยนซอง ไปไปไป มากันเป็นดงไว้คราวนี้ <laughs> part ที่แล้วบูเดียว หลังกระบังมีไหมไม่มีคิดไปเอง เดี๋ยวดูดีๆครับ ตามองตรงข้างหน้าหลังกระบังเรียบร้อยซากรถ ถูกไหมมึงเอ้าเชี่ย man down เจ้าหน้าที่ถูกยิงสังเวยไป3ศพสำหรับภารกิจนี้รอยสมิธและล็อกเก็ตเมื่อกี้นะครับ อ้าวเชี่ยโดนอีกคนหนึ่งละ <laughs> พวกมึงยิงแม่นกันเหลือเกินนะไอ้ หมอบทำเหี้ยอะไรยิงตูดโกงไอ้สัตว์ บรรจุ ขึ้นลำ แล้วก็บรรเลงต่อเลย sniper ละไอ้เสื้อลายสก๊อตตัดอ้อยยังไงสัตว์มึงด้วย ยืนทำอะไรวะนะยืนเยี่ยวอ่ะตายตายช้าๆตายแบบ MV รอดไปตัวหนึ่งเฮ้ยหลังเสา โผล่แขนออกมาโผล่แขนมาโผล่แขนกูก็ยิงแขนไงคิดอะไรมาก reload โอเคพร้อม12เคลียร์3เคลียร์ตรงกลางหลุดมาตัวนึงไอ้เฮียนี่ไงมีตกหล่นนิดหน่อย มีเพื่อนช่วยดูสบายใจ ไปต่อไปต่อ เราต้องดันไปให้สุดถนนจนถึงตลาดเลย โอเค reload ซะให้พร้อม เตรียมปะทะเสียงใครข้างบน ระเบิดเปิดทางระวังโดนอ้อมหลังจ้าเอ๋ไอ้เฮียหย่อยตายซะ นะใครอยู่ตรงหน้าต่าง โอเคพร้อมศพนำไป ตาม ควางแฟลชแล้วย้ายฝั่งถอดสลักควาง1 2 3วิ่งเร็ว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 เฮ้ยเชี่ยกำแพงกำแพงอุ้ยติดกำแพง หน้าต่างเหรอจ๊ะ CQB ในอาคาร ไอ้แมงสาบยิงกดไอ้พวกที่อยู่ตรงสี่แยกทีรับทราบครับไอ้สบู่เดี๋ยวเคลียร์ข้างบนก่อนแฟลชไป1 2 3ยิงกรัด เคลียร์ vantage point ให้เรียบร้อย โอเค reload กูได้มุมดีละมึงตายซะมาสมอะไรกันตรงนี้ตายหาซะให้หมด เฮ้ยชิบหายมันยิงสู้เว้ยมันเห็นกูแล้ว แดกจุด45ไปหน่อยเป็นไง ระเบิดหมด ต้องยิงกดตรงสี่แยกย้ายตรงนี้ก่อนมันรู้ตำแหน่งเรา เห็นละหลังรถล่ะครับ วิ่งทะเลอร์ทะล่ามาตาย <laughs> submachine gun แม่งไม่ได้เหมาะกับงานอย่างนี้เลยแต่ก็ใช้เท่าที่มี เฮ้ย ตายหนึ่งตายสองเรียบร้อยครับไอ้พวกนั่งขี้ที่ริมระเบียง มึงจะคานไปไหนหลังรถหมอบคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ โอเคเคลียร์ทางให้เพื่อน วิ่งมาตายอีกแล้วพวกมึงนี่ฝึกกันมายังไงทหารหรือกองโจรวะเนี่ยไม่มีแบบแผนเอาซะเลยเฮ้ยเชี่ยรถไฟไหม้ ไม่เอาอย่ามาระเบิดใส่หน้ากู ไม่ดีไม่ดีเราไปทางนั้นไม่ได้ละ ตามโค้ดกับลูกพี่สบู่ไปแล้วกัน Let's go นะมีปลาแฟดเปิดทางดีมากไปครับไปครับลูกพี่ไปไหนผมไปด้วยครับ ตามลูกพี่ไปครับ มาด้วยกันกลับด้วยกัน ต้องไม่มีใครตาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายเราตายไป 4-5 ศพถือว่ามากพอ ระวังมีซอยด้านซ้าย เช็คซอยให้ดี ซอยเคลียร์ เฮ้ยบนไม่เคลียร์ตายหนึ่งตายสองโอเคไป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 ดันไปเรื่อยใกล้ถึงตลาดแล้วไอหัวไข่ ไอหัวแดงเปลี่ยนซอง โอเคฝั่งซ้ายมี แม็กทาวิชระวังหลังต้นไม้ไม่มีมุมยิงเดี๋ยวกูยิงให้ สอยข้างบนก่อนเฮ้ย RPG กูเห็นบ้องมึงวิ่งมาตายซะเปลี่ยนซอง โอเคพร้อม ผมด้านหน้ายิงอัดเข้าไป ลูกเกี้ยงนำ reload รอ บรรจุพร้อม ขึ้นไปหยอด เลียงหัวเลยเชี่ยเกือบโดนหัวกัปตัน โอเคกูย้ายก็ได้โซฟมึงยิงตรงนั้นไปเลยกูหลบหลังต้นไม้ หันหลังให้ศัตรูตายซะเฮ้ย RPG ถึงกับลอยลอยละลิ้วเทคนิคฝั่งขวาบรรจุขึ้นลำพร้อม วางลูกเกี้ยงคุมขวา ยิงกดซ้าย โอ้มเทคนิคล่วงควันกระโหมงมีคนรอดชัวร์ เก็บงานให้เรียบร้อยนั่นไงเจอแล้วหนึ่งหัวตายเกลี้ยง ข้างหน้าผมเข้ามาขวากระโดดเข้าไม่ได้ช่างแม่งเปลี่ยนซอง ตายตายหาให้หมด แม่งนักเลงคุมตลาดนี่ว่ะเฮ้ยระเบิดเชี่ยถอยก่อน เกือบเฮ้ย RPG วิ่งมาตายซึ่งหน้างัดก๊อก18ขึ้นมากดแม่งให้หมดแม็กซ้ายขวาหน้ากระจายกำลังฝ่าไปให้ผ่านเขตตลาดไป ดึงสไลด์แล้วไถต่อเลย คนตะกัวให้ทั่วด้วยปืนกลมือ ที่ประตูขวาตายหนึ่งตายสองเปลี่ยนซอง บรรจุดึงสไลด์ไถต่อยังไม่ย่อท้อ ไม่ตายไม่ตายก็ซ้ำวิ่งมาไหมหงายเงิบ อีกเม็ดหนึ่งกูยกให้เชียร์ไม่ตายเพื่อนยิงแทนดีมาก กูดันหน้าเลยสาดตะกัวให้ทั่วซอยถึงกระสุดกันเลยมามึงต่อแถวเข้ามาปืนพกลูกดกเว้ยรู้จักไหมก๊อก18ไอ้สาด โคตรเปรี้ยวแม็กยาวลำกล้องสั้นสบายกูละทีนี้ งัดมาใช้ในที่โล่งกว้างมาได้มันต้องระยะเผาขนแบบนี้มันถึงจะแจ่มผมเรียกมันว่าปืนปล้นร้านทองนะครับ <laughs> โคตรเหมาะกับการก่อการร้ายเลยถ้าอยู่ในมือโจรนี่ถือว่าอันตรายโคตร โอเคเคลียร์ไปเปลี่ยนซอง นิโคไลลดระดับแล้วไปไปไปเปลี่ยนยังไงฮอกระดิ้ว นิโคไลเราจะไปถึงใน20วิเตรียมตัวเอาเครื่องขึ้น20วิไม่พอว่ะมีกองกำลังเสริมมุ่งเข้าไปในตลาด ก้าวยาวๆไว้พวกเรา ตามมึงอยู่นี่แหละโซบไปเลยไปเลย เราต้องหนีแล้ว อันตรายเกินไปถ้ารับตรงนี้ไม่รอดแน่นอน นิโคไลออกไปก่อนออกไปก่อนไปเจอกันที่จุดรับตัวที่2แทนไป ก็ได้เจอกันที่นั่นสู้ๆนะ อวยพรเฮียอะไรมึงเนี่ยสู้ๆนะกูรักมันกูรักตรงไหนวะ เร็วเข้าเราต้องขึ้นหลังคาทางนี้ ตามกัปตันสบู่ไป กัปตันสบู่และไอ้ผีนะครับ มันโดดมันโดดกูโดดตามไปละเป็นผู้ถูกล่ามันเหนื่อยอย่างนี้แหละ ไปเว้ยไปเว้ย สหายเอ้ยมองจากบนนี้ดูเหมือนคนทั้งหมู่บ้านอยากจะฆ่าพวกมึงเหลือเกิน ก็แง่สิวะเตรียมพร้อมรับตัวพวกกูเถอะ แทบไม่มีหลังคาเหยียบแล้ววะ เราต้องทำได้ดิวะไป มั่นใจโคตรโดดตามเฮ้ยเกาะเฮ้ยล่วงล่วง กัปตันสบู่คว้าไว้ไม่ทันนะครับไอ้แมงสาบหล่นเลย หมดสติ ในดงตีน ไอ้แมงสาบ ตื่นได้แล้วโว้ย โรชกูเห็นมึงจากในฮอ มันกำลังจะไปฆ่ามึงแล้วเป็นโหลเลย พวกมันมากันเยอะมาก รีบเพ่นและหาทางขึ้นหลังคาไม่ไว โกยสิโว้ยขึ้นหลังคา เอ๋วิ่งดีเอ๋เร็วเร็วเร็วแม่งยิงไล่หลังมาเลย เรากำลังวนเครื่องมองมึงไม่เห็นเลยขึ้นหลังคาไม่ได้ใส่เกียร์หมาวิ่งใส่วัตถุคล้ายบันไดนี่ไงโอเค ออกแล้วเว้ย กูเห็นมึงแล้ว กระโดดลงมาแล้วเจอกันทางทิศใต้ น้ำมันจะหมดแล้วต้องออกจากตรงนี้ภายใน30วิ โรชข่าวดีเว้ยน้ำมันจะหมดแล้วมึงมีเวลา30วิรีบโกยเร็วไอสัตว์รู้ว่าจะมาแล้วทำไมไม่เติมน้ำมันวะคุย เลี้ยวซ้ายแล้วโดดลงโอเคไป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  โอ้โหแม่งเยอะเยอะโคตรครับสไลด์ลงไป โอเครอด ถึงครับผม กระโดดสุดแรงเกิดเอ้ย คว้าบันไดไว้โอ้ยรอด ได้ตัวแล้วเว้ยนิโคไลเพ่นเลยพวกเพ่นไปไหนดี ไปส่งพวกกูที่เรือดำน้ำจากฟ้าลงเรือ เฮ้ยเหนื่อย ขอพักหายใจแป๊บ คือเมื่อกี้ฮอหน่วยเราไม่มารับนะครับเนื่องจากระบบการสื่อสารล้มเหลวพอรัสเซียมันบุกเข้ามา เลยเป็นเรื่องเลยแต่ก็หนีรอดมาแล้ว Task Force 141ทีนี้ก็ตัดจากบราซิลไปที่ Army Ranger นะครับผม Private James Ramirez เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือภารกิจใหม่
Someone turn off that damn TV.
ใครก็ได้ปิดทีวีทีเถอะ
My task force is out of the country.
ทีม Task Force ของผมถูกส่งไปต่างประเทศ
I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
ผมจะสั่ง การหน่วยคุณนะจ่าโฟลี่
Yes, sir.
ได้ครับ
All yours, sir.
พร้อมรับคำสั่งครับท่าน
I've requisitioned a Stryker from the 8th Armored.
ผมส่ง Stryker ไปคันหนึ่งจากหน่วยยานเกราะที่ 8 เป็นยานเกราะที่ติดตั้งปืนกลหนักขนาด.50 แคล codename Honey Badger
Honey Badger's a mean beast, sir.
Honey Badger นี่มันตัวเทพของกองทัพเลยนะครับ ท่าน
She'll walk you in.
เธอ จะพาคุณเข้าไป
The Russians are burning through our defenses and our intel.
พวกรัสเซียมันแหวกแนวป้องกัน
Can't let them take this corner.
และรู้ข้อมูลพวกเราจะปล่อยให้มันยึดจุด นี้ไม่ได้
Just point it out on the map, sir.
ชี้ตำแหน่งมาได้เลยครับท่าน มันไม่มีวันได้ไปครอง
They won't take it.
เย้เท่สปิริตของนักรบนะครับ ตามนั้นเลย ภารกิจ Exodus วันที่ 4 เวลา 5:51 Private James Ramirez Ranger Virginia USA Hunter 21 หอรับตัวฝ่ายเราถูกยิงสกัดอย่างหนัก เราต้องทำลายป้อมปืนต้านอากาศยานของข้าศึกฮอจะได้รับตัวพลเรือนออกจากพื้นที่นี้ไปได้ลุยเว้ย ทุกคนดันไปข้างหน้า Squad คุ้มกัน Stryker ระวังทหารราบติด RPG ออกไปจากถนนระเบิดนำไปก่อนวิ่งข้ามรั้ว squad ยิงกดบ้านหลังนั้นที กดได้เลยจัดไป ข้าศึกอยู่ในบ้านสีเหลือง ยิงกดบ้านหลังนั้นทีจะสั่งซ้ำทำไมเนี่ยจ่า อย่าอยู่บนถนนใช้บ้านเป็นกำบัง พวกมันเล็ง Stryker จัดการ RPG ให้ที ย้ำแล้วย้ำอีกไอ้จ่า ออกจากถนนเออกูรู้แล้วไอ้สัตว์กูจะหัวร้อนเพราะมึงเนี่ยไอ้จ่าโฟลี่ พูดวนไปวนมาอยู่ได้เชี่ยนี่ก็วิ่งตัดหน้าปืนอีกโอ้เกือบโดนละ โอเคเปลี่ยนซองสกาเอช ยิงแน่นอยู่ Hunter ทุกหน่วยโปรดทราบนี่คือ Badger 1พร้อมรับการระบุตำแหน่ง โอเคกด2เพื่อส่องเลเซอร์ระบุตำแหน่งนะครับ รับทราบล็อกเป้าหมายยิงอัดบ้าน แล้วฮันนี่แบทเจอร์ก็จะยิงกดให้เรานะครับ แล้วเราก็ตัดกำลังทหารบ้านข้างๆเคลียร์ทีละหลัง squad ดันเข้าไปในบ้านเว้ยไปไปให้ไว ไปก็ได้ เคลียร์เรากำลังไปต่อ Badger One เรียก Hunter 2เป้าหมายถูกทำลายแล้วแจ่มมากครับผม ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อย มันกดได้แค่รอบนอกไอ้พวกข้างในวิ่งออกมาตาย ตายไง หน้าบ้านเยอะอยู่เฮ้ยมึงจะไปไหน โอเคน่าจะเคลียร์แล้วไปได้ เคลียร์หยาบๆไปก่อน Badger One กำลังยิงถล่มบ้านสีเหลือง เฮ้ยพวกมึงจะไปไหนกันเนี่ยโหเป็นบอยแบนด์มากันเป็นดงนะครับนี่ก็ต้องกวาดมันซะ ข้าศึกอยู่ในบ้านหลังสีเทา ข้าศึกในบ้านสีเทาจัดการซะ เดี๋ยวเอาบ้านหลังนี้ก่อนเคลียร์ทีละหลังสิใจเย็น RPD ติด red dot กูยืมก่อน Badger One เรียก Hunter 2เป้าหมายถูกทำลายเฮ้ยข้างในโอ้โหเกือบเหี้ยอะไรจะเผาขนเลยข้างในมีหลังโซฟานั่นไงกูเห็นหัว ตายซะ ไปเว้ยไปเว้ย ต้องซ้ำให้ชัวร์เดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมายิงเรามึงวิ่งไปไหนครับ วิ่งเข้ามาตายแม่งโคตรกล้าแลก รับทราบกำลังยิงอัดบ้านสีเทา รัว RPD ของเพื่อนมึงนี่แหละกูยืมมา เชื่อแต่ reload โคตรนาน กว่าเขาจะบรรจุเสร็จเปลี่ยนเถอะ เดี๋ยวหาใหม่เมื่อกี้เหมือนเห็นทหารถือทาโวน่าจะมีตกอยู่ที่พื้น ทาโว 21 Badger One เรียก Hunter 2เป้าหมายถูกทำลายนี่ไงเจอแล้วเย้ทาโวติด EOTech ซะด้วย ทหารราบข้าศึกข้างอพาร์ตเมนต์ รับทราบทหารราบข้างอพาร์ตเมนต์ถล่มมันซะ นี่ไงอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์นี้ใช่ไหม ชัดเจน เดี๋ยวเราจะโถมลามิเลสอย่าวิ่งตัดหน้ารถถังเดี๋ยวก็โดนเหยียบหรอกทีมึงวิ่งตัดหน้าปืนกูเลยไอ้จ่าAI แม่งคอยเป็นห่วงเราด้วยว่ะคิดอะไรกับกูปะเนี่ยข้ามถนนหน่อยก็ไม่ได้ แม่งทำ AI มาดีจริง เหมือนอยู่ในสงครามจริงๆครับเกมนี้ ข้างหน้าเพียบเลยเย็ดเข้ ไม่ได้อยู่ในอาคารนี่หว่าแม่งอยู่นอกอาคารเต็มเลย Badger One เรียก Hunter 2ยิงกดพื้นที่ให้แล้วหลังถังขยะตายซะไอเศษสวะบรรจุขึ้นลำ bullpup rifle ใช้ง่ายดีเหมือนกัน นี่ไงผู้โชคดี มีอีกไหม ว่ามา snap ยิงไปเลยตาย <laughs> ข้างในเคลียร์โอเคไป let's go เคลียร์แต่รอบนอกพอในอาคารช่างหัวแม่ง นู่นอาคารด้านหน้าเต็มเลย หลบหลังรถ เพียบ Badger One ประจำตำแหน่ง รับทราบ Badger One Hunter 2 1นี่คือ Badger One ระบบป้องกัน missile ไม่สามารถใช้งานกับ RPG จากหลายทางได้ทีมของคุณต้องช่วยเรา squad ถล่มป้อมปืน โอเครับทราบกำลังโจมตีเป้าหมายให้ ไปไปไปเรียกเราละลามิเลสละ ตะโกนเรียกแต่ชื่อกูในสนามรบ หลบหลังฮันนี่แบทเจอร์ก็ได้
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
เพียบเลย Badger 1 เรียก Hunter 2เป้าหมายถูกทำลาย
Nice work, Hunter 2-1. Thanks for the assist.
เยี่ยมมากขอบคุณที่ช่วย Hunter 2-1รับ
Roger, we have a lock.
ทราบเป้าหมายกำลังยิงอัดบ้าน
Engaging house.
เราต้องคอยชี้เป้านะครับ ให้ฮันนี่แบทเจอร์ทำงานง่ายๆ เฮ้ยขวามีคนยิงปืนช่างมึง นอนยิงไว้กันเดี๋ยวก็ขาดใจตาย Let's go เฮ้ยฮอข้าศึก sentry gun จัดการซะโอเคพัง
Badger 1 to Hunter 2, target area suppressed.
Badger 1เรียก Hunter 2 เป้าหมายถูกยิงกด ไปไปไปเฮ้ยเชือกลอยตัวยิงใส่เชือกลงมาลงมาตายซะโอเคแม็กสุดท้าย หมดแล้วนะอันนี้สุดท้ายแล้วระเบิดนำไปก่อน ชี้เป้า
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
confirm ยิงอัด checkpoint โอ้เพียบเฮ้ยเห็นกล่องกระสุนด้านขวา โอเคไปเลยไปคว้ามา ฮึบเรียบร้อยเติมกระสุนบราโวและระเบิดหูป่าเพลินเลยอย่างนี้ ยิงการเข้าไป <laughs> สาดแบบแลมโบ้แล้วก็เปลี่ยน กระสุนกูมีไม่จำกัดอยู่แล้ว อยู่ตรงนี้
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
ยิงเติม ยิงเติมเป้าหมายถูกทำลาย
Confirmed.
หลังต่อไป เลย
Engaging infantry at checkpoint.
รับทราบกำลังยิงอัด checkpoint เหมือนเลเซอร์สั่งตายนะ โหแม่งเยอะมากอะ แม่งมาทั้งประเทศแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหทหารฝ่ายเราก็โดนยิง โอ้ยิงเซไปเซมาแต่ไม่ตายสักที <laughs> เปลี่ยนซอง ขึ้นลำโอเคพร้อม
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
เป้าหมายต่อไปเลย
Engaging infantry at checkpoint.
ยิงอัด checkpoint ให้มันช่วยยิงกดไว้ใครวิ่งออกมาตายหาหมด50 cal รู้จักว่าไอ้สัตว์ โอเคยังไม่หมดอีกเหรอ นี่แม่งมาเรื่อยๆนะกูไม่กลัวกระสุนหมด ยิงเติมยิงเติม
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
รับทราบยิงอัด checkpoint กี่ทีแล้ววะเนี่ย <laughs> ล่อไปหลายชุดเหมือนกัน ตายซะ เหนียวเหลือเกินฮะเหนียวเหลือเกิน ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ไหนมีใครออกมาแตกแถววะแตกแถวตาย วิ่งกลับบ้านทำไมไม่ให้กลับ
Badger 1 to Hunter 2, area suppressed.
Badger 1 เรียก Hunter 2 พื้นที่ถูกยิงกดไว้แล้ว หมดยังอ่ะยังไม่หมด
Confirmed.
อีกทีนึง
Engaging infantry at checkpoint.
ต้องซ้ำจนกว่าจะชัวร์ ไม่งั้นกองทัพเราเคลื่อนพลไม่ได้ วิ่งไปไหนตายซะ ไปเกณฑ์คนมาจากไหนนั่งเนี่ย มึงมาออกลูกแล้วปั้นเป็นทหารในประเทศกูหรือไงโอ้โห วิ่งมาเรื่อยๆนี่มันมินิมาร์ทหรือค่ายทหาร เอาระเบิดเข้าไปยัดรู โอเคเคลียร์แล้วมั้ง บึ้มโอเคน่าจะตายหาหมดถ้ามีใครอยู่ตรงนั้น โอเคห้องเคลียร์ไปได้ เชี่ยอย่างเหนื่อยเมื่อกี้ หนามากกองกำลังข้าศึก
Hunter 2-1 actual.
Hunter 2-1 นี่ Overlord
Overlord, give me a sit rep, over.
รายงานสถานการณ์เข้ามา เปลี่ยน เราเพิ่งฝ่า checkpoint ข้าศึกมาที่ลิมาตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าอาคาเดีย เปลี่ยน
Roger that. I have new orders for you.
รับทราบมีคำสั่งใหม่มาให้คุณ
This comes down from the top, over.
มาจากเบื้องบนเลย เปลี่ยน รับทราบ Overlord ส่งคำสั่งมาได้ เลย
Your team is to divert to 4677 Brookmere Road after you have eliminated the AAA.
ทีมของคุณต้องไปที่ 4677 ถนนบรุก เมียหลังถล่มปืนต้านอากาศยานสำเร็จ รับทราบ Overlord ไปที่ 4677 ถนนบรุกเมีย หลังถล่มป้อมปืนเสร็จ รับทราบโอ้เชี่ยไม่มี กำบัง
Back with me when you've completed your main objective.
รายงานมาด้วยหลังจากทำภารกิจหลักเสร็จ
Overlord out.
Overlord เลิกกัน เชี่ยทำไม reload 2 ทีวะ bug แดก <laughs> ชิบหาย ตายซะมึง หากำบังเร็วหุยกล่องกระสุนโชคดีกูละ reload แป๊บ เอาระเบิดไป เฮ้ยข้างหลังอ้าวเชี่ยเพื่อนกูตายหมดเลยชิบหาย เฮ้ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมยิงแม่งหงายท้องวิ่งเชี่ยรถระเบิด ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เข้าอาคารไว้เฮียอยู่กลางแจ้ง ถอดสลักขว้างลูกเกี้ยงคุ้มขวา เชี่ยหมึกหมดชิบหาย M9 สวมแทนไปก่อน ได้อยู่ บรรจุให้เต็มเข้าไว้ อีกกระบอกหนึ่งทาโวเปลี่ยนแม็ก ขึ้นลำพร้อม Squad ใช้เลเซอร์ชี้เป้า ช่วย Striker หน่อย เป้าหมายอยู่นอกระยะ
Badger 1 copies.
โอเค Badger One รับทราบกำลังยิงอัดเป้าหมาย โอเคไปเลยไปเลย อยู่ในตึกไว้ เฮ้ย เอาเชียร์ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเฉย เปลี่ยน2รอบแล้วนะ กูว่าเกมนี้แม่ง bug แล้วล่ะปุ๊บปั๊บไปไปไปเฮ้ยเชียร์ใครวะ กูเห็นนะทำอะไรตรงนั้น มีอีกแน่ๆ flashbang นำทาง ไป let's go
Badger 1 to Hunter 2.
ขวาเคลียร์ ซ้ายยิงแม่งเลย
Target area suppressed.
ข้างหน้ามีอีก โอเคหมึกหมดปืนสั้นรอ ข้างบนเคลียร์ไหม เคลียร์ ขออาศัยหน้าต่างหน่อย โอ้โห มุมดีมากตายซะมึง กูได้มุมดีแล้ว เดี๋ยว เปลี่ยนซองก่อน บรรเลงจ้า มึงตาย มึงตาย อันนี้ Badger เข้าไปพอดี หมดยัง หมดยัง เพื่อนเรามันยิงแม่นเว้ย มึงจะไปไหน โอเค หมด ลงไปได้ มีมุมยิงดี มีชัยไปกว่าครึ่ง เปลี่ยนซอง ใช้เลเซอร์ชี้เป้า ช่วย mark เป้าหมายให้ Striker หน่อย
Roger, we have a line.
นี่เลย
Engaging house.
รับทราบกำลังยิงอัดบ้าน ทุกคนเคลื่อนพล เดี๋ยวรอ Honey Badger ยิงเสร็จก่อน มันยิงได้เฉพาะไอตัวที่อยู่ข้างนอก กับริมหน้าต่าง ไอตัวในอาคารเราต้องไปเคลียร์สดอยู่ดิไอเชี่ยมีเพื่อนวิ่งเข้าไปด้วย มึงวิ่งเข้าไปทั้งที่แบบ50 cal กำลังยิงอัดบ้านอยู่
Badger 1 to Hunter 2, area suppressed.
Badger One เรียก Hunter 2 ยิงกดไว้แล้ว โอเค flashbang นำทางนั่นไงกูเจอแล้ว ในอาคารยังอยู่ เคลียร์สด CQB ระยะประชิด ซ้ายเคลียร์ ขวามีเพื่อนอยู่ โอเคไม่เป็นไร คุมไว้คุมไว้ ห้องน้ำเคลียร์ flashbang นำห้องรับแขก let's go ซ้ายเคลียร์ ขวาไม่เคลียร์ ตาย บน เฮ้ย ใครยิงปืนข้างบน บนหรือล่าง เดี๋ยวเคลียร์บนให้ชัวร์ก่อน แล้วค่อยลงล่าง โอเคครับ บนเคลียร์หมด เปลี่ยนซอง ลงไปเก็บล่าง ไหนวะไหนวะวิจะเอตายหาซะ เดี๋ยวแม่งต้องอยู่ตามหลืบ อ้าวหวัดดีทักด้วยลูกปืน อย่ามาเนียนแอบมุมไอ้พวกยึดบ้านชอบยืนอยู่ตรงนี้ห้องเก็บไวน์ตายซะ โอเค reload มีอีกตัวหนึ่งส่งเสียงอยู่ นั่นเพื่อนเราโอเคเข้าไปชาร์จได้เลยไป หมดยัง หมดยังหมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคไม่ตกหล่นไปได้ต้องเคลียร์ให้หมดบ้านนะครับถ้าไปต่อเดี๋ยวแม่งตุยหลัง ลามิเลสใช้เลเซอร์ชี้เป้าสั่ง missile ยิงทำลายยานพาหนะ
Fire mission received.
รับตำแหน่งเรียบร้อย
Artillery inbound.
เริ่มทำการยิงโจมตี ทีนี้ก็รอเสพนะครับ ดูความชิบหายไวป่วง โอ้โหเละเทะครับผม artillery missile นี่ด้วย
Coordinates confirmed.
รับทราบพิกัดเริ่มทำการยิงโจมตี ยิงคนขับเล่นๆยังไงมันก็ตายอยู่ดี จริงๆไม่เห็นต้อง missile เลย กูแค่เข้าไปยิงพลขับซักก็จบแล้ว <laughs> Overlord นี่คือ Hunter 21 เราจัดการ Triple A เรียบร้อยแล้ว กำลังไปที่ 4677 ถนนบรุกเมีย ขออนุญาตทราบครับเรากำลังไปตามหาอะไรครับเปลี่ยน
Sergeant Foley, this is General Shepard.
จ่าโฟ ลี่นี่คือพลเอกเชฟเฟิร์ด
Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
เป้าหมายของคุณคือ พาตัว บุคคลสำคัญออกมาจาก panic room บนชั้น 2ของบ้านหลังนั้น รับทราบ
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick.
เขารอพบคุณ อยู่ รหัสขอคือ Ice Pick
Countersign is Phoenix.
รหัสลับคือ Phoenix
Get him out of there.
พา เขาออกมาจากที่นั่น
Report back to Overlord.
แล้วก็ รายงานต่อ Overlord เชฟเฟิร์ดเลิกกัน
Shepard out.
ได้ยินที่เขาสั่งแล้วนะ 4677 ถนนบรุกเมียไปเว้ย มากันเพียบเลยคราวนี้อุ่นใจโคตร <laughs> มีเครื่องบินเจ็ตมารอ เครื่องบินเจ็ตของอเมริกันตกตรงนี้นะครับ ไปไปไป อยู่ในบ้าน ส่งกูเข้าไปทุกที แล้วก็ Corporal ดัน ไอ้ดันนี่อยู่ทุกที่ ตั้งแต่ภารกิจแรก เฮ้ย อะไรมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย หาเฮียอะไรแดกในตู้เย็น มึงหิวเหรอ มึงหิวเหรอ ตายซะ <laughs> แม่งยืนแดกก็ไม่เกรงใจ พูด Ice Pick แล้วไม่มีใครรับ Ice Pick แบบนี้ไม่ปกติแล้ววะ ไปดูใน panic room สิ ไปศพใครวะเนี่ย พูด Ice Pick แล้วไม่ตอบว่า Phoenix มีเหลือง มีเหลือง กลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการแหวกทางเข้า บุคคลสำคัญกูนอนเน่าแล้วลามิเลส หยิบกระเป๋ามา เหลืออยู่แค่นี้แล้ววะ หยิบ
Sarge, check out these tats.
จ่าครับ ดูรอยสักนี่ สิ
Not your average trooper.
นี่มันไม่ใช่ทหารธรรมดานี่ครับ งั้นถ่ายรูปไปให้ G2 จะได้ชันสูตรศพหาข้อมูล รับทราบ เชฟเฟิร์ดไม่ปลื้มแน่แบบนี้ Overlord บุคคลสำคัญตายหาแล้ว <laughs> รายงานกันอย่างนี้เลย โอเค US Army Ranger Private James Ramirez หมดหน้าที่ ตัดกลับไปที่ Task Force 141 อีกหรือเปล่า ใช่แล้ว ภารกิจต่อไปนะครับ อ่ะ รอแปลซับไตเติล
Seems we're headed the wrong direction, sir.
ดูเหมือนว่าเรากำลังไป ผิดทางนะครับ
Shouldn't we be coming back to the fight?
เราจะไม่กลับไป สู้หรอครับ
Plenty of fight to go around, McTavish.
ยังมีศึกให้ปะทะอีกเยอะแม็กทาวิช
Glad you made it out of South America.
ดีใจที่คุณรอดมาจากอเมริกาใต้ได้
You're meeting up with the 6th Fleet,
คุณกำลังจะไปเจอกองรบที่
leading the counterstrike.
6 ผู้นำการโจมตีตอบโต้
Prisoner 627.
นักโทษหมายเลข 627
We believe that's who Makarov's got the mad on for,
เราเชื่อว่าเป็นคนที่มาคารอฟเกลียดขี้หน้า ที่สุด
but we can't get to him.
แต่เราเข้าถึงเขาไม่ได้
Oil rigs, sir?
แท่นขุดเจาะน้ำมันเหรอครับท่าน
Russians are using them as SAM sites.
พวกรัสเซียใช้มัน เป็น SAM site
Oil workers are human shields.
คนงานในนั้นถูกใช้เป็นตัวประกันเป็นโล่ มนุษย์
We can't just blow up the rigs wholesale.
เราเลยระเบิดมันทิ้งทั้งลำไม่ได้ และแท่นนี้
And this one's the least defended.
มีการคุ้มกันที่น้อยที่สุดแล้ว
Boys,
ทหาร เอ้ย
I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
ผมรู้ว่ากำลังส่ง พวกคุณไปในเครื่องบดเนื้อ
They're defending it, so it means we want it.
ถ้าพวกมัน ป้องกันแสดงว่ามันสำคัญ
Especially if it gets us to 627.
โดยเฉพาะถ้ามันทำให้เข้าถึงตัวนักโทษ 627 ได้ ตัดจบแบบละคร thai